อ่ามา
มีสายอีกหนึ่งสายนะครับ
อีกสายหนึ่งค่ะ
คุณยายฟองนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ มีเรื่องอะไรจะปรึกษาครับวันนี้
คือคือคือคุณยายมีเรื่องที่พวกกระเทยสองคนนะคะ
ค่ะ
ครับ
มันหลอกหลานสาวไปไปค้ามนุษย์นะคะ
ยังไงคะคุณยายที่พื้นที่จังหวัดไหนคะ
อืม
ทุ่งสองห้องค่ะ
ทุ่งสองห้อง
บน ทุ่งสองห้อง
ค่ะ เหตุเกิดนานหรือยังคะคุณยาย
วันที่สามสิบสิงหาค่ะ
ปีไหนคะ
ปีห้าเจ็ดนะคะ
ปีที่ผ่านมานี้เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะหลานสาวอายุเท่าไหร่คะ
ที่ อายุสิบสองตอนนั้นอายุสิบสองแต่ตอนนี้สิบสี่แล้ว
ค่ะ
ตอนนี้
สิบสอง
ไอ้พวกกระเทยก็ติดคุกอยู่คุณป
ครับ
อืม
อ่าคุณยายก็เลยให้คุณปวีนาไปไปไปจับไปจับพวกมันก็ตอนนี้มันขังคุกอยู่ศาลตัดสินสิบแปดปี
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้มีทนายที่เขาอยู่ศูนย์ราชการทั้งสองห้องเนี่ยแหละปักกันเนี่ยเขาบอกว่าคุณยายเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องค่าเสียหายจากพวกนี้อ่าอ่าจากพวกนี้ตอนแรกๆเขาเขียนคำร้องไปให้ยายยื่นที่ศาล
ค่ะ ค่ะ
ยายว่าคนละห้าหมื่นตอนนี้ศาลเขาก็มีคำสั่งขังคุกพวกมันสิบแปดปีแล้วถ้าเหลืออยู่แปดหมื่นให้พวกมันสองคนช่วยกันช่วยกันออกจ่ายค่าเสียหายที่ทำให้คุณยายเนี่ยเสียชื่อเสียงทำให้เด็กเสียอนาคต
ค่ะ
ครับ
ให้หลานสาวเสียจากตอนนี้ยายก็นึกว่าจะได้เงินก้อนนี้เนาะเพราะว่ายายก็ช่วยตอนจะก่อนจะช่วยเหลือหลานได้เนี่ยก็หมดเงินไปตั้งเยอะติดตามจ้างคนติดตามถ้าติดตามไม่นั่นเดี๋ยวมันจะเอาหลานไปขายไปขายจ้องโลกเนี่ย
ค่ะแล้วแล้วยังไงคะ ตอนนี้ไม่สามารถรับเงินได้เหรอคะคุณยาย
ไม่ได้ฮะทีนี้ไปร้องไปร้องเสียเงินเสียทองไปตั้งเยอะแล้วไปศาลมีคนก็แนะนำให้ไปศาลป้าก็ไปร้องที่ศาล
ค่ะ
ครับ คือตอนนี้สงสัยว่าจะได้รับค่าเสียหายตรงนี้หรือเปล่าใช่ไหมฮะ
เขาก็ ค่ะ
อ่าอ่างั้นเดี๋ยวถามคุณวีรุทัยเลยนะคะ
ค่ะ
เชิญค่ะ
เอ่อก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับคุณยายฟองด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ แล้วก็เอ่อยังไงที่ปรึกษากฎหมายก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณยาย แปดหมื่น บาทเนี่ยไม่คุ้มเลยกับการเสียอนาคตของหลานสาวคุณยายค่ะ
เข้าใจ
แล้วก็กับความรู้สึกที่เราเลี้ยงมาหลายปี คุณยายคะ
เลี้ยงตั้งแต่สองขวบน่ะ
ค่ะ แต่ว่าชีวิตต้องเดินต่อไปค่ะ ที่ปรึกษาขอเป็นกำลังใจให้คุณยายและหลานนะคะ
ไม่ไม่อยากจะทราบว่ามันมันมันมีคนคนที่ศาลน่ะเขาแนะนำให้ป้าปรึกษาที่ศูนย์ราชการน่ะ
แล้ว ค่ะ
ผู้อำนวยการคุ้มครองสิทธิ์นะฮะ
ค่ะ
แต่ทีนี้พอป้าถือเอกสารไปทั้งหมดเนี่ยผู้หญิงคนนั้นก็ถามว่าป้ามาธุระแล้วป้าบอกว่าจะมาพบผู้อำนวยการคุ้มครองสิทธิ์เขาก็ไม่ได้ให้พบ พาป้าไปพบใครก็ไม่รู้ทนายความอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณยายฟองคะที่ปรึกษาขออนุญาตแนะนำนะคะ
ค่ะ
รบกวนคุณยายฟองติดต่อหลังไมค์นะคะแล้วก็ขอหมายเลขโทรสารนะคะ แล้วส่งรายละเอียดเข้ามาที่รายการนะคะเดี๋ยวที่ปรึกษาจะดูให้โดยรายละเอียดนะคะ
ค่ะ
ว่ากรณีนี้เนี่ยเรื่องเดิมที่คุณยายฟองไปร้องถึงขั้นไหนแล้วนะคะ
เออ
แล้วก็เดี๋ยวที่ปรึกษาจะดูแล้วก็จะร่างหนังสือให้ค่ะ
ค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณยายฟองอยู่ที่กรุงเทพหรือว่าอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ตอนนี้อยู่กรุงเทพอยู่ทุ่งสองห้อง
อยู่ทุ่งสองห้องนะคะ
ค่ะ
ค่ะตัวยังอยู่ทุ่งสองห้องค่ะได้ค่ะคุณยายเดี๋ยวรบกวนคุณยายฟองนะคะเอ่อติดต่อหลังไมค์ขอหมายเลขโทรสารนะคะ
ห้องห้องอยู่
แล้วก็ส่งรายละเอียดมานะคะว่า
ค่ะ อืม
ล่าสุดไปร้องแล้วรายละเอียดเรื่องไปถึงตรงไหนนะคะคุณยาย
ค่ะค่ะ
ค่ะติดขัดประการใดโทรเข้ามาได้นะคะขอบพระคุณคุณยายฟองมากค่ะ
เบอร์นี้นะเบอร์นี้เหรอ
เบอร์นี้เลยค่ะคุณยายฟองค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ค่ะ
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 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ